สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ดอุลตร้าแมนพรีเมียมเลเซอร์ปั๊มทองนั่นเอง สำหรับการ์ดอุลตร้าแมนพรีเมียมในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ C และก็แบบ D นะ ซึ่งจะได้จากการซื้อขนมซีเรียลวานิลาบอลอุลตร้าแมนแบบยกลังนั่นเองนะครับผมหนึ่งลังก็จะได้หนึ่งใบนะครับ ถ้าเราอยากได้สองใบมาต่อกันครบๆเนี่ยก็ต้องซื้อสองลังนะครับผม ซึ่งผมก็ซื้อมาสองลังนะ ก็ได้เกลือไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองลังในคลิปที่แล้ว แต่อันนี้ซื้อมาสองลังใช่ว่าจะได้ครบทั้งสองด้านนะครับ เพราะว่าการซื้อการ์ดพรีเมียมใบต่อแบบ C และแบบ D เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับแบบ A และแบบ B นะ อันนั้นเราจะสามารถเลือกแบบได้นะครับ แต่ว่าแบบ C และแบบ D เนี่ยเราไม่สามารถเลือกแบบได้นะครับ เพราะว่าเขาจะเอามาอยู่ในซองสุ่มแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นซื้อมาสองลังก็อาจจะได้ซ้ำนะครับ แต่ถ้าได้ซ้ำก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปหาแลกเอาทีหลังนะ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลยนะครับ มาครับสำหรับรายละเอียดของแพ็กเกจเนี่ยก็จะมาอยู่ในรูปแบบของซองกระดาษแบบนี้นะครับ ก็จะมีลายคำว่า AniMate นะครับผมนี่ AniMate ในตำนานนะครับ ก็จะเป็นซองสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับผม นั้นเดี๋ยวผมไปแกะแล้วมาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลยนะครับผมว่าใบแรกเราจะได้ใบต่อด้านไหนนะครับ มาสาม สอง หนึ่ง ชึบ นี่เราได้ใบต่อแบบ C มานะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับเนี่ยนี่ทุกคนผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นการ์ดปั๊มทองนะครับผมในคำว่าอุลตร้าแมนนะ และตรงนี้ก็มีเขียนว่าพรีเมียมการ์ดนะครับ นี่ดาวก็เต็มห้าดวงเลยนะครับผม ด้านนี้ก็จะมีอุลตร้าแมนคิง อุลตร้าแมนเลโอ อุลตร้าแมนเอ็กตี้นะครับผม อุลตร้าแมนนะครับ แล้วก็อุลตร้าเซเว่นแบบครึ่งหน้านะครับผม พื้นหลังก็จะมีฟอยล์เหลี่ยมๆนะครับ แบบคล้ายๆรังผึ้ง อุ้ยสวยงามมากเลย วิบวับวิบวับนะครับ ถือว่าเป็นของแถมที่สวยมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่มีของแถมแบบนี้ผมไม่ซื้อยกลังหรอกนะครับ นะการตลาดดีครับ การตลาดดี สวยมาก งั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นอีกซองกันดีกว่านะครับผม มาครับ มาอยู่กับซองที่สองกันแล้วนะครับผม มาลุ้นกันเลยนะครับว่าซองนี้เราจะได้ด้านไหนนะ สาม สอง หนึ่ง ชึบ หุยทุกคน เราได้แบบดีมานะครับ โอ้โหได้ไม่ซ้ำเลยนะ อุ้ยอย่างน้อยสองลังถึงเราจะเกลือแต่ว่าใบต่อเราไม่เกลือนะครับ โอ้โหมาดูใกล้ๆกันนะครับผม นี่ปั๊มทองสวยงามสุดๆนะ ด้านนี้ก็จะมีตัวของอุลตร้าแมนแจ็ค อุลตร้าแมนเอสนะครับ อุลตร้าแมนทาโร่ แล้วก็อุลตร้าเซเว่นอีกครึ่งหน้านะครับ แต่ด้านนี้รู้สึกจะเห็นมากกว่าด้านเมื่อกี้นะเนี่ยเซเว่น นี่สวยมากเลย เดี๋ยวลองเอามาต่อกันเลยนะครับผม นี่ทุกคนมาฟิวชั่น ชึบมี อู้หูย สวยมากเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่โอ้โห ทุกคน คือแบบต่อกันประกบพอดีเลยนะครับ สวยงามมากเลยอ่ะ อันนี้นี่เดี๋ยวลองเอามาเทียบกับแบบ A แล้วก็แบบ B นะครับโอ้โหคือแบบสวยมากๆเลยนะครับผมทุกคนการ์ดต่อแบบ A และแบบ B แล้วก็แบบ C และแบบ D นะครับคือแบบใครเป็นแฟนอุลตร้าแมนผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับผมคือสวยจริงๆนะ เนี่ยโอ้โหสวยงามมาก ฟอยล์ข้างหลังก็เป็นหกเหลี่ยมเหมือนกันนะครับสวยมาก สวยสุดๆนะครับผมแต่ว่าสำหรับแบบ C และแบบ D จะไม่ได้มีซองสลิปใส่การ์ดแถมมาเหมือนแบบ A และแบบ B นะ นี่อันนี้เขามีแถมมาให้นะครับอันนี้ไม่มีนะ อุ้ยแต่แบบสวยมากๆเลยนะครับตอนนี้เราก็ขาดแค่แบบของ ทาโร่แล้วนะครับผมเราก็จะครบกันแล้วนะครับสำหรับการ์ดพรีเมียมแบบต่อนะครับผม อุ้ยสวยมาก นั่นก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวการ์ดอุลตร้าแมนพรีเมียมเลเซอร์ปั๊มทองใบต่อแบบ C และแบบ D นะครับโดยรวมทั้งสองใบนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับผมคือถ้ามีใบหนึ่งอ่ะก็ต้องมีอีกใบนะครับไม่งั้นมันจะแบบดูขาดขาดอะไรไปนะครับผมนะเห็นหน้าเซเว่นแค่ครึ่งเดียวนะครับ ถ้ามีสองใบเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าเซเว่นแบบเต็มๆแล้วคือมันแบบสวยมากๆเลยนะครับผมลายก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับตัวหน้ากล่องเลยนะครับเนี่ยนี่คล้ายๆกันเลยนะครับอาจจะ จัดองค์ประกอบใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ว่าตำแหน่งส่วนใหญ่ก็อยู่ที่เดิมนะ อาจจะมีย่อขยายรูปบ้างนะครับผมแต่โดยรวมคือสวยงามสุดๆเลยนะครับผมนี่รอของทาโร่เลยแต่ไม่รู้ของทาโร่ผมจะได้เก็บหรือเปล่านะเพราะเขาแถมจากทีวีแมกกาซีนเล่มที่สามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับซึ่งเป็นแบบสุ่มด้วยผมคงไม่เปิดหลายเล่มจนได้นะน่าจะซื้อแค่เล่มเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนอุลตร้าแมนโดยเฉพาะแฟนๆอุลตร้าแมนยุคโชวะเนี่ยห้ามพลาดที่จะซื้อยกลังเลยนะครับคือแบบของแถมที่เป็นการ์ดใบต่อสวยจริงๆนะครับผม โอเคครับงั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย